ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าสสบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจเรื่องของการจัดสรรกระทรวงสำคัญสำคัญให้กับบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเองก็ออกมาเปิดเผยว่า ได้มีการไปเคลียร์ใจกับสสอีสานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีปัญหาไม่มีแรงกระเพื่อมใดๆค่ะ พร้อมกันนี้ยังระบุด้วยนะคะว่านายสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร นอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็มีคนที่ไปสอบถามเรื่องของกัญชาจากพรรคภูมิใจไทยนะคะนโยบายกัญชาเนี่ยคุณเศรษฐาเองก็บอกว่ายอมรับมีการไปคุยกับภูมิใจไทยจริง
ค่ะ
ในการจะเดินหน้าต่อเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะท่านเศรษฐาก็มีการเปิดเผยถึงบรรยากาศในการประชุมร่วมกับสสของพรรคเพื่อไทย หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าสสบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจเรื่องของการจัดสรรกระทรวงสำคัญให้กับพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ ว่าเรื่องของการจัดสรรกระทรวงเนี่ยนะคะ บรรยากาศเป็นไปด้วยดีค่ะ ทุกคนก็มีความเข้าใจถึงเรื่องของคณิตศาสตร์พื้นฐาน ว่าพรรคเพื่อไทยเองมีกี่เสียง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่พรรคเพื่อไทยมีความสมัครสมานสามัคคีกันดี ซึ่งก็กล่าวขอบคุณคณะเจรจาว่าทำสุดความสามารถแล้ว และมั่นใจว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย จะทำให้บ้านเมืองของเราเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ค่ะ โดยคุณเศรษฐาก็ได้กล่าวถึงกรณีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะคะ ที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านายสมศักดิ์เทพสุทินจะเป็นรัฐมนตรีว่าการว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ซึ่งนายสมศักดิ์เองก็ไม่ได้พูดอะไรด้วย ยังคงพูดคุยกันด้วยดี แล้วก็ย้ำว่าขอให้รออีกนิดนึง จะมีอะไรแปลกใจให้ได้ดูกันอีกนะคะ ใจเย็นกันหน่อย ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาค่ะเน้นย้ำนะคะว่าการพูดคุยในพรรคเนี่ยจบลงด้วยดี ไม่ได้มีแรงกระเพื่อม ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีการต่อว่าต่อขาน แต่เป็นการพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ ถึงความยากจากการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มา 141 เสียง ขณะเดียวกันก็จะต้องให้เกียรติบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลด้วย ยังไม่ได้มีการกำชับใดๆเพิ่มเติมค่ะ
แล้วก็มีกระแสข่าวนะคะ เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ภาพที่ได้รับฟังความเห็นจากนักธุรกิจระดับเจ้าสัวก็คือมีภาพนี้หลุดออกมานะคะ ทางด้านของคุณเศรษฐาเนี่ยก็กล่าวถึงกรณีการวิพากษ์วิจารณ์ภาพที่ไปร่วมรับฟังความคิดเห็นของนักธุรกิจระดับเจ้าสัวระดับประเทศไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมภาพนี้แหละค่ะที่หลายท่านก็คงจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะคะ คุณเศรษฐายืนยันว่าตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วในขณะนี้เป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศ หลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีการลงพื้นที่เพิ่มมากขึ้น แล้ววันศุกร์นี้เนี่ยจะลงพื้นที่ไปด้วย หากมีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศก็จะต้องไปค่ะ โดยไม่ขอตอบกรณีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า เป็นการเดินสายกลุ่มทุน เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ไปสงสัยว่าแบบเอ๊ะเป็นการไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนักเป็นนายกของกลุ่มทุนในประเทศไทยหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นระดับเจ้าสัวของไทยด้วยนะคะ เพียงแต่บอกว่าเป็นอะไรที่ไม่เป็นธรรมกับตนเองเลย แล้วก็ไม่เป็นธรรมกับบุคคลที่อยู่ในภาพด้วย คุณเศรษฐาบอกอีกนะคะว่ากรณีการตั้งข้อสังเกตถึงคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบานที่เคยมีคดีเรื่องของถุงขนม2ล้านให้เป็นหน้าที่ของเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติดีกว่าหากทุกอย่างถูกต้องก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องก็เดี๋ยวต้องมาพิจารณากันใหม่แต่ว่าเชื่อว่าการคัดสรรของฝ่ายกฎหมายเพื่อไทยเนี่ยพิจารณามาเป็นอย่างดีแล้วคือคุณเศรษฐาหมายความว่าไม่น่าจะมีข้อวิตกกังวลอะไรนะคะ
ทีนี้เมื่อผู้สื่อข่าวไปถามนะคะว่าจะกลายเป็นสายล่อฟ้าของรัฐบาลหรือไม่ เรื่องนี้คุณเศรษฐาก็กล่าวทีเล่นทีจริงว่าเขาเป็นคนค่ะไม่ใช่สายล่อฟ้านะคะ ส่วนกรณีการหารือกับทางพรรคภูมิใจไทยในเรื่องของการจัดทำนโยบายนะคะ เรื่องนี้คุณเศรษฐาก็กล่าวว่าการพูดคุยก็เป็นไปด้วยดีค่ะ ไม่ได้มีการคุยลงในรายละเอียดเรื่องของกระทรวงต่างๆ รวมไปถึงนโยบายกัญชาเสรี เรื่องนี้คุณเศรษฐาเองยอมรับนะคะว่าเป็นนโยบายที่รัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าในส่วนของกัญชาทางการแพทย์นะคะ ในส่วนของกัญชาทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ เน้นย้ำเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยยืนยันมาโดยตลอดค่ะ
ค่ะ